ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแจกอั่งเปาเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากรับนะ คลิปนี้นะให้เพื่อนๆดูให้จบนะถ้าเพื่อนๆดูไม่จบนะมันจะไม่สามารถรับอั่งเปาได้นะครับและมีวิธีการรับ ด้วยนะครับสำหรับคนที่ อยากรับนะครับให้เพื่อนๆดูให้จบนะครับตรงนี้ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำก่อนนะครับสำหรับเกมที่ผมทำการ ถอนแล้วจะมาแจกเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นเกมนี้เลยนะครับเป็นเกม dong bao นะครับตรงนี้สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะตรงนี้นะครับและมีลิงก์ ปั๊ม คะแนนด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากปั๊มนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการกดเข้ามาในหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่ฉันนะครับกดมาเลยนะครับกดที่ฉันนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆดูที่ใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเด้งเข้าสู่หน้านี้นะครับทุกคนตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกรอกตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับนะครับ แปดพัน เหรียญนะครับในการ กรอกรหัสเชิญนะครับเป็นครั้งแรกเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ แปดพัน เหรียญไปเลยนะครับสำหรับคนที่อยากหาเงินนะ ตรงนี้นะครับผมถอนมาแล้วมากกว่า หนึ่งพัน บาทนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะกดให้เพื่อนๆดูนะตัวนี้เป็นการถอนล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมก็มาแจกเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากรับนะตัวนี้นะครับผมขอถอนมาสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับตรงนี้จะใช้เจ็ดล้านห้าแสนเหรียญนะครับก็สามารถถอนได้นะครับสำหรับคนที่อยากถอนนะครับเกมนี้ย้ำว่าถอนได้จริงนะครับสำหรับคนที่อยากถอนนะครับตรงนี้ เกมนี้นะครับวิธีการเล่นนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับกดมาที่หน้าหลักนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆดูที่ข่าวนะครับกด ข่าวไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะกดข่าวนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะโผล่แบบนี้ขึ้นมานะครับเป็น วงกลมเหรียญนะครับตรงนี้ด้านซ้ายมือนะครับตรงที่ผมเคลื่อนอยู่นะตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเลื่อนไปเลื่อนมานะครับจนกว่า ขีดตรงนี้นะครับจะหมุนวนครบหนึ่งรอบนะครับคุณก็จะได้รับเหรียญกลับมานะครับเพื่อใช้ในการแลกนะครับทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะทำการลองดูนะครับว่าเราจะได้กี่เหรียญนะครับ พอดีว่ามันอาจจะนานๆนิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดที่ หีบเลยนะครับ หลังจากนั้นเงินเราก็จะได้มานะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้กี่เหรียญนะครับ ขออภัยไม่สำเร็จนะครับ พอดีว่าเน็ตผมช้านะทุกคนมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่จะเล่นนะ ตรงนี้มี สำหรับชวนเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากชวนนะครับ กดมาที่งานนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถดูที่กิจกรรมได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะ ตรงนี้นะครับเราสามารถล็อกอินได้นะครับ สำหรับคนที่อยากล็อกอินนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่ฉันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอก วิธีการถอนนะครับสำหรับแอปนี้นะครับสำหรับคนที่อยากถอนนะ ให้เพื่อนนะครับ กดที่ไถ่ถอนตรงนี้เลยนะครับ กดที่ไถ่ถอนเลยนะ มันก็จะมีโฆษณาแบบนี้นะครับ ทุกคนโฆษณาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการกดข้ามนะครับ หลังจากที่เรากดมาใน ไถ่ถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเด้งเข้าสู่แบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่จะถอนนะสำหรับคนที่ถอนครั้งแรกนะครับ คุณก็จะสามารถถอนได้ขั้นต่ำนะครับหนึ่งบาทนะ ครั้งเดียวเท่านั้นนะทุกคนสำหรับคนที่จะถอนนะ ส่วน คุณถอนไปครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งต่อๆไปนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะ ก็จะใช้สามล้านเหรียญนะครับ เพื่อใช้ในการแลกนะครับ สูงสุดก็จะเป็น สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถ ถอนเข้า PayPal ก็ได้นะ ถ้าใครอยากถอนนะครับ PayPal นะครับ ตรงนี้ หรือค่าโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็สามารถถอนได้นะครับสำหรับคนที่อยากถอนนะตรงนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนนะครับทำการรับ อั่งเปากันเลยนะครับ วิธีการรับอั่งเปาจากผมนะทุกคน สำหรับวิธีการรับนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำแบบใหม่นะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ทุกคน วิธีการรับนะครับสำหรับอั่งเปาของผมนะครับ ให้เพื่อนๆกดใต้ล่างคลิปนะครับ กดใต้ล่างคลิปนะ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ตรงที่ลิงก์รับเงินตรงนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ แอปอั่งเปานะครับ หรือลิงก์อั่งเปาไว้ที่ลิงก์สอนปั๊มนะครับ ผมจะเขียนว่าลิงก์สอนปั๊มนะทุกคนเดี๋ยว ถ้าใครดูคลิปนี้เพื่อนๆสามารถ รับได้ทันทีนะ ถ้าใครไม่รู้กดมั่วๆเพื่อนๆไม่สามารถรับได้นะ ตรงนี้สำหรับคนที่จะรับนะ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ กดใต้ล่างคลิปนะครับ มันจะเด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้นะ ทุกคนให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการก๊อปลิงก์ไว้นะ ตัวนี้ก็เป็นช่องของผมเองนะครับ ถ้าใครอยากหา หาเงินนะครับ เพื่อนๆสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือช่องนี้ได้เลยนะครับ อนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะ ถ้าใครอยาก รับอั่งเปานะครับ ผมย้ำกดไว้ก่อนนะ ถ้าใครอยากรับนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ เขียนบอกว่าลิงก์รับอั่งเปานะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนกดรับได้เลยนะ ถ้าใครอยากรับนะครับ ตรงนี้ โอเค คลิปนี้ก็มาสอนเพื่อนนะครับทำการรับอั่งเปานะครับสำหรับคนที่อยากรับนะครับ ตรงนี้ ผมก็ทำการสร้างอั่งเปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ เพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอนนะครับ ผมบอกวิธีการรับอั่งเปาไป ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะแจกหกสิบคนนะครับแปดสิบหกบาทนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็แจกไม่เยอะนะครับ ทุกคนแจกไม่เยอะนะครับ เพราะ เงินมันหายากนะทุกคนเดี๋ยวผมก็แจกเท่าที่มีนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะวางลิงก์ไว้ตรงที่ผมบอกทุกคนนะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็สามารถทำตาม นั้นได้เลยนะครับ ถ้าใครได้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมเม้นใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ว่าใครได้กี่บาทกันบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปอื่นๆนะครับ ถ้าใครอยากได้เพื่อนๆลองเม้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแจกเพื่อนๆอีกนะสำหรับคนที่อยากรับนะครับ รอติดตามนะครับสำหรับคนที่อยากรับจริง ๆ นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ